นี่คือ ปัญหานะครับ ยางรั่ว ยางรถไฟฟ้าเนี่ยครับเนี่ย ยางรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นยางที่ไม่มียางในนะครับ เป็นยางไม่มียางในเห็นไหมไม่มียางในเลยนะครับ แล้วข้อเสียของมันก็คือ ยางนอกเนี่ยราคาแพงนะครับหมายความว่า ถ้ามันได้ตกขอบแล้วกดไปอย่างนี้แล้วเนี่ย โอกาสที่เติมลมแล้วมันเด้งกลับมาเหมือนเดิมเนี่ย มันไม่มีนะครับถึงมีก็มีน้อยแล้วมันยากมากนะครับ วันทั้งวันนะผมเคยไปทำที่ล้อหลังนะผมทำพยายามจะไม่เปลี่ยนยางใหม่นะครับแล้วก็ เติมลมอัดเข้าไประเบิดยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับจนต้องซื้อยางใหม่นะครับ ในราคา ยางใหม่ด้านนอกนะครับในราคา550 บาท คือเราไปซื้อรถที่ไหนนะครับที่เป็นศูนย์เกี่ยวกับรถศูนย์รถไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะมีอะไหล่พวกนี้รอสแปร์ขายอยู่แต่ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ อย่างยางข้างนอกเนี่ยถ้ามันตกแล้วมันเบี้ยวเนี่ยคือขอบตรงนี้มันจะเบี้ยวไปนิดนึงนะครับทำให้มันดีดไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้เนี่ยคือ แก้แล้วจบนะคือเราไปซื้อยางในมาใส่นะครับเนี่ย ใส่ยางในแล้วก็เติมลมเข้าไปก็ใช้งานได้ โดยที่ไม่มีปัญหาใดๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันใส่ยางในได้ไหมบางคนอาจจะว่าเอ้ยมันเป็นเรเดียนก็ เป็นเรเดียนอยู่แล้วนะมันใส่ยางในมันก็ไม่ดีนะฮะแต่ผมจะบอกว่าใส่ยางในนี่แหละดีสุดๆละนะฮะเดี๋ยวมาลงมือถอดกันเลยดีกว่านะฮะ สำหรับรถไฟฟ้านะครับ เราถอดด้านหน้าเนี่ยจะง่ายกว่าด้านหลังนะครับ เพราะว่า ด้านหลังมันจะมีชุดขับเคลื่อนของมันอยู่นะครับติดนั่นติดนี่เยอะไปหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมหาประแจก่อน เอ้ย เบอร์อะไรก็ไม่รู้นะฮะลองมาดูกัน ยางรั่ว เบอร์14 14 14โอเค นี่เนาะ ก็เบอร์14นี่นะฮะนี่ ถอดแค่นี้แหละเดี๋ยวเราไปวัดเบอร์กัน ที่ร้านเลยว่ากี่บาทเดี๋ยวเราไปดูกัน น็อตหนึ่งตัวนี่ มันจะมีบูทนะเก็บไว้ดีๆนะฮะบูทมันอะ บูทกัน ตรงกลางเนี่ย ฝั่งเดียว มีบูทอยู่ฝั่งเดียวฝั่งนี้ไม่มีนะฮะ ฝั่งนี้ไม่มีบูท ฝั่งนี้มีบูทอยู่แล้วนะครับบูทอยู่ตรงนี้นี่ หรือว่าเป็นบูทอยู่แล้วนี่ฝั่งนี้เป็นบูทอยู่แล้ว นะฮะ เวลาใส่ก็ใส่กลับไปที่เดิมอันนี้เป็นเบรกฮะเบรกหน้า โอเคแค่นี้จบละเดี๋ยวเรามาดูว่ายางมันเบอร์อะไรนะครับ ตัวนี้ 90/0.9 เบอร์ 10 ครับ ขอบ 10 10 เดียว 10 เดียว เดี๋ยวผมก็จะถืออย่างเงี้ยไปให้ช่างเปลี่ยนเลย นะฮะ โอเค โอเคฮะแล้วเราก็ได้ยางในนะครับเบอร์ 350/400-10 นะครับ ยี่ห้อ NP นะครับ นิปปอน ราคา 80 บาทนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปให้ช่างใส่ละนะครับก็ซื้อเรียบร้อยนะครับที่ร้านอะไรเลย นะเขาแรกผมไปซื้อยางนอกมาเปลี่ยนมันกดขอบแล้วมันบักขึ้นแล้วเข้าใจก็ เต้งระเบิดขอบยังได้มันก็บักขึ้นจำเป็นได้ซื้อยางใหม่ใส่เสี่ยงไป550เดี๋ยวนี้ก็เลยป่อตาผมอะไปซื้อยางในมาใส่แล้วมันถูก เฮียนแบบกับใส่ยางในหมดเลยอะ แต่บ่ฮู้ว่ามันหัวจังใดนะครับช่าง
มันบอกขึ้นนะหรอ
ครับมันบักขึ้นขอบแต่วันนี้ใส่เลยครับใส่ยางในเถอะ
ลองกันหรอ
ใส่เลยผมว่ามันตึงบ่านี่ละ เพราะว่ามัน
แต่ยางมันสี น้อยล่ะ
ครับมันใส่ยางในเถอะเพราะว่ามัน ช่างให้มันตึงบักขึ้นขอบแต่นะ อันนี้ขึ้นเฮ้ย หรือว่าเครื่องมันมาแห้งกับหัวเขาแล้วอะ
ยางมัน
หล่อมไปแล้วนะครับเนาะ เนี่ยถ้าว่ารถไฟฟ้านะถ้าว่ามันได้หล่อมมาเหี่ยอะไรนะ
จริงอ่ะมันถ้าเป็นยางชุบเลสอ่ะมันจะต้องอันนี้กว่านี้เนาะ
ครับฟิตกว่านี้
อันนี้มัน
หล่อมไปละมันเต็กมานั่นน่ะเกินวันอ่ะผมไปอ่ะ ไปที่ศูนย์ที่ผมซื้อรถไฟฟ้าเลยนะป้าเนาะ
ศูนย์ยังได้เนาะ
มาได้ครับมันก็คือเอายางใหม่มาใส่มันฟิตเฮ้ย เอายางใหม่มาใส่ฟิตจบเลย แต่นี่เขาเนี่ยนะเห็นไหมครับว่าช่างพยายามอัดลมเข้าไปเนี่ยมันไม่ขึ้นขอบนะครับ เต็กตังหนึ่งก็ไปตังหนึ่งครับ ผลสุดท้ายก็ต้องแก้ด้วยยางใน
มันมาตรฐานแล้ว
มันมาตรฐาน จัดไป
ครับมัน
ตัดจุ๊บนี่ออกนะครับนอนแล้วก็ใส่ยางในเข้าไปจบเลย เตะดู
อู้หนังขนาดล้อมันยังว่า
เนี่ยช่างขึ้นพอเถอะยางตะอี้ไปได้น่ะเป้งเหลือฮอนด้าเวฟก่อนนะ550ชิบหาย
แล้วมันเนี่ยครับมันเป็นอันนี้ครับเหมือน
การตลาดป่ะเนาะ
ครับเพราะว่าอัน เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้ามันก็ปัจจัยว่ามีนักไม่ใช่เป็นว่าเนาะ
เอ๊ะ
ก็เปิดก็ต้องอันนี้ตัวครับ
มันจะมานี่แล้ว จะทำมาแล้วหอยเชื่อมละ
ขาย เส้นหนึ่งก็กุ้มแล้วอ่ะ กุ้มกับคนงานแล้วอ่ะ
หอยเชื่อมเนี่ยเอาเชื่อมอย่างเงี้ยเลย
เอาเชื่อมยังงามเลยกันเนาะ จัดไป จัดออกมา เปลี่ยนชุบเลนใหม่นะฮะ ช่างว่าบ่พอว่าสาเหตุมันหัวไปจากอย่างกับพวกเนอะ มันจะไปต่ำ
เดี๋ยวมันต้องงัดก่อนเนาะ
อ๋องัดออกมาก่อนนะครับเนาะ
งัดแล้ว แล้วก็ยืนเอา
ลืมมึงแม่บ้านขี่ครับเรื่องของเรื่องอ่ะ
ขณะที่มันยังมาขึ้นไหมวะ
แม่บ้านขี่แล้วก็บัจเจได้เติมลมกันสักน้อยอ่ะ แต่ถ้ายางในเนี่ยมันออนได้หรอยางในอ่ะมันออนได้ไม่มีปัญหาแต่อันเนี้ยคือห้ามออนเลย ช่างบักวัวโดนมือเลยกะ
มากก็ไม่ค่อยโดนนะครับมันจะ
มันจะลุดๆน้อยๆ
น้อยๆเอาเนี่ย
น้อยๆ
มีเพ่ง
อ๋อนี่ไง ต้องเมคมันครับอันเนี้ย เนี่ย มันมีให้ล็อกกันนะชิบหาย นี่คือรถรุ่นนี้มันมีให้ล็อก ล็อก หมด อียา
ของเรามีการขัดล้อให้ด้วยครับ
มีการคัดลอกเลยกัน
คนละอย่างเลยอ่ะ นะ ตั้งแต่พวกผมจะแปลงนั่งอีอ่ะพี่ไม่แปลงเปิดคนเดียวอย่าง ฮะ
ตอนแรกมันเปลี่ยนขอบเปลี่ยนขอบเปลี่ยนยาง
เนี่ย รถเป็นสีฟ้านะครับเนี่ย เปลี่ยนขอบเปลี่ยนยางไปอย่างเงี้ยแล้วก็อัน เนี่ยบางตู้บางอย่าง
ไม่เลย
มันเป็นสนิมไปอย่างอันนี้ก็อันคัดโทษนี่ไปหน่อยกะ
อ๋อ ไม่ไปเลย
เจ้าเอามาเพิ่งใส่เอาไปเอามา
แปลงติดกัน
แปลงหมดทุกอย่างอ่ะ
เรือเป็นแปลงขายกัดงัวกันไปเลยนะ
ก็แต่ การนี่นะ
บอกโชคดึงเดินอะไรเปลี่ยนนี่เอาหมูว่าเป็นนี่ตัวเนาะดึงขึ้นซี่ใหม่
โหดไหม
ก็ขึ้นซี่เลยพูดขึ้น
บางทีงานเนาะอันงานเดียวเพิ่ง
ขึ้นขอบแล้ว
สวย
เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย
อันนี้มันขึ้นง่ายเพราะว่าขอบมันบอกค่อย
มันแบบค่อยห้าคนนี้
มันบอกค่อยนี่ถ้าว่าขอบมันดีนะ
อ่า อ่า
เติมลมหรือที่ว่าเอาใส่ยางในนะ
อ่า
ปุ๊บแล้วเหรอ
อันนี้บัตรระเบิดเลยไม่ได้นะ
นี่หมีปุ๊บเพราะว่า
อยากเห็นหน้าอันเห็นหน้าเห็นตาช่างก็ยางมาหัวก็ปล่อยลมก็มาเติมลมฟรีนะครับ
นี่ครับ <laughs> โอเคเรียบร้อยเสร็จละผมไม่ได้เนี่ยมาติดหนึ่งละเมียผมด่าละ นี่ผมเตะออกมาเรียบร้อย แล้วตอนนี้ผมจะทำการประกอบนะครับ ล้อหน้ากลับเข้าไปที่เดิมนะครับง่ายง่ายนะครับแค่นี้เองนะครับก็สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็มีค่ายางในนะครับ80 บาทค่ายางในนะครับใส่ยางในเรียบร้อยแล้วก็มีค่าแรงช่างนะครับค่าแรงช่างเมื่อกี้ก็ตามคลิปเลยฮะ40 บาทนะฮะค่าแรงช่าง โอเคนี่อยู่ด้านนอกนี่หว่าด้านนอกเหรอ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหม นี่ เร็วไหมผมทำ เร่งวิดีโอเอาฮะเร็วฮะ เหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยฮะทีนี้ ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อยางใหม่อีกนะครับ ซึ่งมันแพงนะฮะบางทีใช้ ยังไม่หมดเลยครับ ดอกเดิกยังใหม่อยู่เลยนะครับ แต่มันตกขอบไปแล้วนะครับ เพราะว่า บางทีสาเหตุที่มันเสียเนี่ยคือ พอยางมันอ่อนเนี่ย แล้วเราไม่ได้เติมลมกันตลอดนะครับ พอมันไม่ได้เติมลมเนี่ย พอมันอ่อนปุ๊บมันก็ตกขอบทันทีเลยฮะ ไอ้รถพวกเนี้ยที่มันไม่มียางในเนี่ยไอ้รถไฟฟ้าเนี่ยถ้าลมมันอ่อนเสร็จปุ๊บมันตกขอบเลยนะครับ ตกขอบเลยนะครับพอตกขอบเลยก็เรียบร้อยนะฮะ ลองเบรกดูสิ อึช โอเค โอเค ตั้งอีกนิดนึง ปลายสัมผัสตั้งเข้าไปอีกนะฮะ อีกได้อยู่ ลึกแล้วนะเนี่ย โอเคเรียบร้อย เสร็จฮะ งบประมาณ120 บาท